ถ้ามีคาเฟ่แห่งหนึ่งที่สามารถช่วยให้คุณย้อนเวลากลับไปในอดีตได้ แต่เงื่อนไขคือไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แถมยังมีกฎอีกหลายข้อที่จะต้องทำตามแบบเป๊ะๆ อย่างเช่นว่าในการที่จะย้อนเวลา คุณจะต้องเข้าไปที่คาเฟ่แห่งนี้ และจะต้องไปนั่งอยู่บนเก้าอี้เฉพาะตัวหนึ่ง และเมื่อคุณย้อนกลับไปในอดีต คุณจะไม่สามารถลุกออกจากเก้าอี้ตัวนี้ได้ นั่นทำให้คนที่คุณสามารถจะกลับไปพบไปเจอได้นั้น จะต้องเคยมาที่คาเฟ่แห่งนี้เท่านั้น และเวลาที่คุณจะอยู่ในอดีตได้ เริ่มตั้งแต่เมื่อกาแฟถูกรินลงในแก้ว จนถึงตอนที่มันเย็นลง มีความยุ่งยากมากมายขนาดนี้ถ้าเป็นคุณ คุณจะยังอยากย้อนเวลากลับไปอยู่ไหมครับ ถ้าใช่แล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกับหนังสือเล่มนี้ Before the Coffee Gets Cold หรือว่าชื่อภาษาไทยเพียงชั่วเวลากาแฟยังอุ่น โดยคุณโทชิคาสุ คาวากุจิ เป็นหนังสือนิยายเล่มไม่หนาขนาดกำลังดี ที่แกนของเรื่องเนี่ยจะวนอยู่รอบคาเฟ่ที่ชื่อว่าฟูนิคุริฟูนิคุระ คาเฟ่ลึกลับที่มีตำนานท้องถิ่นในเรื่องของการย้อนเวลา เป็นหนังสือที่อ่านง่าย เนื้อเรื่องเนี่ยจะแบ่งออกเป็นช่วงๆ ตามตัวละครและการเผชิญสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป นั่นทำให้เราสามารถใช้เวลาอยู่กับมัน ค่อยๆ อ่านไปทีละนิดวันละหน่อยก็ได้ แต่สำหรับผมด้วยความน่าสนใจของคอนเซปต์การย้อนเวลา รวมถึงการปู background ของตัวละครมาเนี่ย แทบจะอ่านรวดเดียวจบเลยครับ แต่ถ้ากลัวว่าจะอ่านจบเร็วเกินไป ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะหลังจากความสำเร็จของ Before the Coffee Gets Cold คุณโทชิคาสุ คาวากุจิ ก็ออกหนังสือมาอีก สี่ เล่ม รวมกันเป็น ห้า เล่มที่จะดำเนินเรื่อง โดยมีแกนกลางอยู่ที่คาเฟ่ฟูนิคุริฟูนิคุระแห่งนี้ แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ต่างกัน ตัวละครที่ต่างกัน อย่างเช่นเล่มนี้ Before We Forget Kindness เป็นเล่มที่ออกมาล่าสุดในบรรดา ห้า เล่มนะครับ นั่นคือผมอ่านเล่มแรกกับเล่มล่าสุดที่เขาออกมา ส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องอ่านเรียงกันก็ได้ เพราะตัวละครหลักๆเนี่ยที่อาจจะไปโผล่เป็นตัวดำเนินเรื่องหลักในเล่มก่อนที่มาโผล่เพื่อช่วยดำเนินเนื้อเรื่องในเล่มอื่น ต่อให้เราไม่ได้รู้จักมาก่อน เขาก็จะมีการแนะนำเรื่องราวคร่าวๆ ให้เราพอได้เข้าใจตามเรื่องได้ทัน ดังนั้นไม่งงแน่นอน จะอ่านเล่มไหนก่อน ผมว่าไม่เป็นปัญหาครับ ซึ่งซีรีส์ของ Before the Coffee Gets Cold ที่ผมได้ลองอ่านไป สอง เล่มเนี่ยถือว่าเป็นนิยายเล่มบางอ่านสบาย ให้ความรู้สึกดีแบบ feel good อ่านไปไม่เครียดแน่นอนครับ แถมสำหรับบางคนพออ่านไปแล้วเนี่ยอาจจะได้แง่คิดบางอย่างเอาไปใช้ต่อได้ด้วย ซึ่งตอนทำคลิปนี้ผมแอบเห็นว่ามีการหยิบไปทำเป็นภาพยนตร์ในชื่อ Cafe Funiculi Funicula ก็น่าดูเหมือนกันนะครับ และนี่ก็เป็น episode แรกของรายการ inBOOK รายการใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะหยิบเอาหนังสือมาป้ายยา หรือถ้าเป็นฝั่ง non-fiction เนี่ยก็อาจจะมีการหยิบเอาสรุป หรือว่าเนื้อหาส่วนที่น่าสนใจมาแชร์ให้ฟังกัน ใครอยากให้หยิบเล่มไหนมาเล่าเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการอ่านแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ